ธนาคารประเทศไทยเข้มงวดระบบไอทีหลังพบเจ้าหน้าที่ธนาคารลอบขายข้อมูลลูกค้า เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย นางสาวสุวรรณี เจษฎาศักดิ์ ผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินกล่าวกรณีพนักงานธนาคารแห่งหนึ่ง นำข้อมูลลูกค้าออกไปขายขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบการพิจารณาต้องแยกเป็นสองกรณีคือกรณีที่ หนึ่ง ต้องตรวจสอบว่าข้อมูลหลุดไปเป็นการหลุดจากระบบของธนาคาร หรือไม่ปกติข้อมูลของลูกค้าต้องได้รับการควบคุมดูแลขั้นสูงสุด เช่นกำหนดสิทธิผู้สามารถเข้าถึงข้อมูลต้องตรวจสอบว่ามีการปล่อยให้คนไม่มีสิทธิ์เข้าถึงได้เข้าถึงข้อมูลลูกค้าหรือไม่ และระบบต้องมีการป้องกันไม่ให้ข้อมูลถูกบันทึก และนำออกไปใช้ส่วนตัว ธนาคารประเทศไทยต้องตรวจสอบร่วมกับสถาบันการเงินว่าสิ่งที่รั่วคืออะไร สอง การรั่วจากพนักงานทุจริตตามข่าวที่เผยแพร่นั้น พนักงานได้ออกงานนอกสถานที่หรือการออกบูธ และนำข้อมูลของลูกค้าจากการจดข้อมูลนำไปใช้เป็นเรื่องการทุจริต ต้องดูว่าสถาบันการเงินมีกระบวนการในการควบคุมดูแลกรณีนี้อย่างไร ขณะนี้ธนาคารประเทศไทยกำลังตรวจสอบการดำเนินการของแบงก์หากพบการกระทำผิดจากตัวเจ้าหน้าที่เองทราบว่าแบงก์ได้ให้ออกจากงานไปแล้ว และฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยธนาคารประเทศไทยจะเข้าไปดูว่าแบงก์มีข้อบกพร่องหรือเปล่า และจะดำเนินการต่อไป โดยได้ประสานงานกับตำรวจแล้ว นางสาวสุวรรณี กล่าว นางสาวสุวรรณีกล่าวว่า ต้องติดตามทั้งสองกรณี และต้องดูกระบวนการควบคุมสิ่งที่ต้องทำคือสถาบันการเงิน ต้องจัดการเด็ดขาดกับพนักงานเหล่านี้ เพื่อให้เห็นโทษหรือข้อเสียจากที่ทำ พฤติกรรมเหล่านี้ว่าได้ไม่คุ้มเสีย เพราะทั้งถูกไล่ออก และดำเนินคดีเป็นโทษร้ายแรง ขณะเดียวกันกรณีการโจรกรรมข้อมูลผ่าน Bin Attack ที่เกิดล่าสุดอยู่ระหว่างการตรวจสอบ หากเป็นข้อผิดพลาดจากระบบธนาคารธนาคารต้องเป็นผู้ดูแลการถูกโจรกรรมข้อมูลผ่านวิธี Bin Attack เคยเกิดมาเป็นระยะต้องเข้าไปติดตามอย่างใกล้ชิด การควบคุมหลักเกณฑ์ด้านไอที โดยเฉพาะ ไอ ที Security ธนาคารประเทศไทยไม่ได้ละเลยเรื่องภัยไซเบอร์แต่มิจฉาชีพเองก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดเช่นกันธนาคารประเทศไทยจะพยายามดูจุดโหว่และเข้าไปดูแลรวมถึงตรวจสอบอย่างเข้มข้น ถ้าเห็นข้อผิดพลาดที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์จะเป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการต่อกับแบงก์นั้นๆ นางสาวสุวรรณี กล่าว